ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเนินตาตุ้ม หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านด่าน อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วยสมาชิก สี่ กลุ่ม คือ กองทุนหมู่บ้านเนินตาตุ้ม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านเนินตาตุ้ม โครงการ กขคจ และบูรณาการกลุ่ม เอส เอ็ม แอล รวมเงินทุน ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท คณะกรรมการมาจากตัวแทนของ สี่ กองทุนรวม ยี่สิบ คน มีการกำหนดบทบาทหน้าที่เป็นลายลักษณ์อักษร และปฏิบัติตามหน้าที่ครบทุกคน มีการจัดประชุมเป็นประจำทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้ง ทุกวันอาทิตย์ที่สองของเดือนปีละ สิบสอง ครั้ง มีการจดบันทึกการประชุมทุกครั้ง มีสถานที่ตั้งเป็นที่ทำการของศูนย์ มีป้ายชื่อศูนย์ และมีบอร์ดประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน และมีการอัปเดตข้อมูลอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำฐานข้อมูลสมาชิก โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์มาช่วยลดขั้นตอนในการทำงาน และง่ายต่อการสืบค้น วิเคราะห์ลูกหนี้และหาทางออกในการบริหารจัดการหนี้ร่วมกัน ระหว่างเจ้าหนี้และลูกหนี้ โดยศูนย์เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ย นอกจากนี้ยังมีการรวมหนี้และยืดหนี้เพื่อให้ลูกหนี้สามารถชำระเงินคืนได้ โดยใช้ หนึ่งสองห้า แพ็กเกจ ซึ่งผ่านเวทีการประชุมร่วมกันของคณะกรรมการและสมาชิก หนึ่ง คือระยะเวลาผ่อนสั้น วงเงินน้อย แหล่งเงินทุนกขคจ วงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาท ระยะเวลาผ่อนชำระ หนึ่ง ปี สอง คือเงินทุนหมุนเวียน ก่อเกิดสวัสดิการ วงเงินไม่เกิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท แหล่งเงินทุน กองทุนหมู่บ้าน ระยะเวลาผ่อนชำระ สอง ปี ห้า คือระยะเวลาผ่อนยาว วงเงินสูง เพิ่มสภาพคล่อง วงเงินไม่จำกัด แหล่งเงินทุนออมทรัพย์หรือ เอส เอ็ม แอล ระยะเวลาผ่อนชำระ ห้า ปี
ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเนินตาตุ้ม มีการบริหารจัดการโดยสมาชิก มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และพัฒนากลุ่มอาชีพ สำนึกดี แผนดี บริหารหนี้ได้ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน ภายใต้แบรนด์ตาตุ้ม และผลิตภัณฑ์ดินปลูก มีการส่งเสริมหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา และออมสัจจะพิเศษ เพื่อลดและปลดหนี้ให้กับสมาชิก
โดยสมาชิกทั้ง หกสิบสอง ราย ประสงค์เข้าร่วมมาตรการดังกล่าว ทำให้สามารถปลดหนี้ได้ เจ็ด ราย ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี และสมาชิกทุกรายสามารถลดหนี้ได้ ร้อยละ หนึ่งร้อย ปัจจุบันศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเนินตาตุ้ม มีกลุ่มอาชีพจำนวน สาม กลุ่ม กลุ่มทำดินพร้อมปลูก มีผลิตภัณฑ์ดินปลูกจำหน่ายภายใต้แบรนด์ตราตุ้ม พัฒนาต่อเป็นชุดพร้อมปลูก โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้ เค บี โอ กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ ใช้พื้นที่ส่วนกลางของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน เป็นจุดดำเนินการพร้อมทั้งขยายผลไปยังครัวเรือนอื่น ๆ ที่สนใจ และให้สมาชิกได้มีพื้นที่สร้างอาชีพและรายได้ กลุ่มสานตะกร้าจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยทุกกลุ่มอาชีพจะนำเงินที่ได้จากการดำเนินการกลุ่ม มาสมทบเข้าศูนย์ปีละหนึ่งครั้ง เพื่อให้ศูนย์จัดสรรสวัสดิการให้กับสมาชิก และเพื่อสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้าน เช่น เปิดบัญชีกลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิตให้บุตรของสมาชิก เป็นเงินขวัญถุง พัฒนาพื้นที่สาธารณะของหมู่บ้าน เช่น ถนนในหมู่บ้าน เป็นต้น นำมาใช้ศึกษาดูงาน หรือแสวงหางบประมาณในการศึกษาดูงาน ที่จะนำความรู้มาพัฒนาในหมู่บ้านครอบคลุมทุกมิติ ไตรมาสละหนึ่งครั้ง โดยการดำเนินกิจกรรมทุกครั้งมีสมาชิกให้ความสนใจเข้าร่วม ไม่น้อยกว่าร้อยละ เก้าสิบ เพื่อวางแผนและขับเคลื่อนการพัฒนาศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านเนินตาตุ้มไปพร้อมกัน